สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกสี่จ้าพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าจ้ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกลิ้นไปปล่อยๆนะจ๊ะเนาะ ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันมาสิมานเฮ็ดอีหยังจ้ะ ไปกันเลยจ้า มาจ้าดอกแรกแหกมันเป็นเห็ดผึ่งเทียนจ้ะพี่น้องมีจะในกระตา นี่จ้ะ เบิ่งอีกจ้ะพี่ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง แสงอาจสิบ่ทันได้เด้อจ้ะยังแต่เช้าอยู่ จูมหน่อยเพิ่น เห็ดแดงจ้ะ จ้ะอีกดอกนึง อีกดอกนึงจ้ะ แม่พ่อเห็ดแดงซ้ำจ้ะ สีมันสวยแฮง จะให้เพิ่งเขา เริ่มสีเทาแล้วอาจ้ะพอแล้วให้ผึ่งแดงข้ามจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่น เนี่ย แดงหนาแดงซ้ำจ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ ดอกเพิ่นงามแฮง แตกซะนะ นี่จ้ะ ดอกหน่อยอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่อีก น้ำนี่จ้ะ
ลาโกย
นี่จ้ะ แดงล้างซ้ำจ้ะ ตามหาเห็ดผึ่งแดงข้ามก็เห็นแต่ดอกน้อยเอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเห็ดบดจ้ะเห็ดบดขอนสี่เก็บเลย อยู่เลิกจ้ะพี่น้องเลยต้องเก็บเอา โอ้แม่นถึงผู้ออกมานะ ใช้สิได้เปลี่ยนแผนจักจะไปเบิ่งเห็ดบด เห็ดบดออกแล้วพี่น้อง พออีกงานแล้วจ้ะนี่
โอ้ก็คือก็ออกเลย
แมน พี่เก็บทั้งพี่ก่อน พี่ทั้งกล่อง เฮ้ยพี่น้อง เพิ่นใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดบดออกอีหลีจ้ะจะไปตามเห็ดบดเลยจ้ะพี่น้อง หาเห็ดผึ่งมีแต่ดอกหน่อย พี่ข้างใต้พี่ เก็บซอยแม่ค่ะ
โอ้ก็ตายเลย
อ้าพี่น้อง มันเบิ่งซอยเลยจ้ะ เฮ็ดจังไดเอา เอาแต่ดอกใหญ่มันไหม
ตัวเดียวไหวบ่
เออไม่ไหว
ติงเลยอ่ะ
ดอกหน่อยก็จุ้งไว้ เก็บมืออื่น นั่นแหละเก็บเลย ดอกสิ ดอกกำลังออกพี่น้อง เป็นมือแรกเลยนี่จ้ะ แต่สะอ่อน จอกจ้ะ กำลังอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปลุ้นกันต่ออีกจ้ะ ดอกหน่อยอยู่พี่น้องมืออื่นนะพอดีเลยจ้ะ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะจ๊ะมื้อนี้ มาหาเห็ดอันหนึงก็ได้เห็นเขาไปตาเห็น จูมเห็ดบดก็เลยมาตามเห็ดบดจ้ะมัน มีแต่จูมหน่อยคือกันเลยจ้ะ เออ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่แต่ดอกกำลังซ้ำกันเบิดจ้ะ อาจจะบ่เก็บเอากะเขาก็สิเก็บก้อนคือเก่าละจ้ะ ดอกน้อยแห้งก็บ่เอาจ้ะ อ้าพี่น้องฝนตกบัด
ต้องใส่เห็ดบดนะครับ
ไม่ดีเลยเฮ็ดบดใหญ่ไว้ แต่ก็ ระยะเวลาเก็บสั่นแห้งได้พี่น้องฝนตก จ้าสิพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะ เพราะว่ามาจอมาซ่อมเมืองเห็ด ที่แรกก็มาตามหาเห็ดเพิงก็มีแต่ดอกน้อยเอาบ่ได้จ้ะ ก็เลยขึ้นมาหาเห็ดบด เห็ดบดก็ยังน้อยอีกคือเก่าพี่น้องเก็บบ่ค่อยได้จ้ะ สิพาพี่พาน้องมาสรุปเห็ดที่ได้มื้อนี้จ้า นี่จ้ายอดเห็ดของเฮา ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดบดก็หลายอยู่จ้ะหันเพิ่นดอกใหญ่เกือบเต็มตาพุ่นละจ้ะนี่ แต่เก็บเอาไปแกงก่อนนะจ้ะมื้ออื่นมารอลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้ออื่นสิเฮ็ดคลิปยาวๆคลิปเต็มๆให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีเวลาปานใดสิกลับไปเลือกตั้งอีกจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า